เอาระวางอันนี้เอาเป็นระวางเข้าตัวจริงก่อน <laughs> มีคือผู้ร้องเรียน
ค่ะ
ร้องว่า มีการออกโฉนดทับคือจุดนี้นะฮะ
ตรงนู้นเขาไหมคะหรือว่ายังไง
จุดนี้ นี่ครับ
ที่ว่าท่านว่าที่สาธารณะ
นะครับนะฮะเดี๋ยวก่อนนะฮะนะฮะเดี๋ยวก่อนนะฮะ นะฮะ แล้วก็แผ่นนั้นนะฮะแผ่นระวางนั้นนะต่อด้วยไอ้นี้คือตามคำกล่าวอ้าง
ค่ะ
นะคือขอเรียนตรงนี้ก่อนว่าเป็นไปตามที่ผู้ร้อง
อืม
นำชี้นะครับ
คือขึ้นเขาใหญ่เลยใช่ไหมคะอันนี้ ตรงภูเขาเขาใหญ่ไหม
เขาอะไรไม่ทราบนะตรงนี้ เขาอะไรก็ดูจาก
ค่ะค่ะ
ตรงนี้นะก็คงประมาณ2กิโล
2 กิโลเมตร
ประมาณ2 กิโลเมตร
แล้วถนนนี่เขาว่าระบุว่ามันกว้างขนาดที่ใช้มาถนนเดิมอะค่ะ
อ๋อค
ที่ชาวบ้านอ้าง
ือชาวบ้านอ้างมาก็เราก็ให้นำชี้มาเนี่ยความกว้างก็ปรากฏตามแผนที่นะครับก็เลี้ยวรถเลี้ยวไปตามสภาพ
ค่ะ อืมอืมอืม
นะ ไปตามสภาพการใช้ประโยชน์ตามสภาพที่เขานำชี้แต่ตรงนี้ต้องบอกคือหลักฐานเดิมทั้งที่ดินทั้ง10แปลงเนี่ย
ค่ะ
หลักฐานปัจจุบันพร้อมหลักฐานเดิมเนี่ยหลักฐานเดิมอย่างที่ดินนะฮะ มันก็จะออกมา เดิมเนี่ยมันก็จะออกมาให้เราได้หนีไปจดภูเขาจ
อืม
ด
ไม่มีระบุว่าเส้นทาง
ครับไม่มีระบุว่าจดเส้นทางนะแล้วพอที่หลังมา
อืม
เมื่อ เนี่ยอย่างแปลงนี้นะเอาตัวอย่างนี้ก่อนเนี่ยไม่มีระบุว่าจุดทางเลยจดบุคคลทั้งนั้นนะ
อืมอืม
อันนี้ก็คือออกให้ใครครับออกให้นายฉ่ำจรโคกกวด
นางฉ่ำอืมฮึ
ก็คือเป็นชาวบ้าน นะได้รับจัดที่ดินตามพระราชบัญญัติจัดที่ดินเพื่อการคงชีพนะ
อ่าใช่
แต่หลักฐานเดิมเนี่ยนะนี่
ไม่มี
เราเปิดหลักฐานเดิมมาแปลงนี้เป็นของนางฉ่ำ
ค่ะ ค่ะ
นะจรโคกกวด
อืม
นะครับซึ่งตามหลักฐานเนี่ยไม่มีระบุว่าติดทางเลยนะครับก็50ไร่ทิศเหนือนะฮะจดนางบุญมี
อืม ก็
ทิศใต้25เขามีสิทธิ์ที่จะมาขอรับ ตามประมวลกฎหมายที่ดินเอกสารนะเขาก็เอามารับตามประมวลกฎหมายที่ดินแล้วก็ออกเป็น
ค่ะค่ะ
ทางพอมาออกน3ก ซึ่งน3กสมัยนั้นเนี่ยออกโดยสำนักงานที่ดินก็ทำนะแต่ว่าคนลงนามหรือคนออกก็คือนายอำเภอ
ค่ะ
นะมันก็สมัยนั้นก็ประกาศอะไรเสร็จปั๊บก็ไม่มีคนมากล่าวอ้างว่ามีทาง นะครับ แล้วพอ